สวัสดีครับมาพบกันในช่องท็อปแท็บพากินพาเที่ยวนะครับ แล้วก็ท็อปแท็บหกล้อไฮโซครับ แล้วก็ช่องดัมซิ่งสารคามนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะไปอยู่ในช่องไหนนะครับแต่พยายามจะลงให้ทุกช่องนะครับ ตอนนี้ก็มาขับรถแบ็คโฮเองครับลูกน้องไม่มานะครับวันนี้ เมื่อคืนนี้เห็นแบบไปเที่ยวหมอลำ นะครับพี่หอย ส่งรูปมาให้อุ้ยดูนะครับ ในโทรศัพท์ผมอุตส่าห์เอาขยะมาจากบ้าน ว่าจะมาเทแล้วก็มาวิ่งงาน โอ้โหเอามาปุ๊บ ไม่ได้วิ่งครับจอดเลย ดูดิ ถังน้ำมันเครื่องหรืออะไรไม่รู้ลาดท้ายรถหมดเลยเนี่ย โห วันนี้ก็จะเป็นโชเฟอร์ขับกาฟิลครับ นู่น พอดีไล่เขาออกไปหมดแล้วรถ ก็ลอกท้องนาก็ได้ประมาณนี้แหละครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก ลมแรงครับแดดก็แรงด้วยวันนี้ เดี๋ยวยืนอยู่ในร่มก่อน เดี๋ยวผมจะพาไป หากาฟิลนะครับ ดินก็เป็นดินที่แข็งมากนะ แข็งจริงๆดิน คิดดูว่ากาฟิลเนี่ยร้องแอ๊กแอ๊กแอ๊กเลยถ้าเป็นร้อยยี่สิบเก่าๆหน่อยเนี่ยผมว่าอวสานครับถ้าเจอดินแบบนี้นะ ขนาดสามสองศูนย์ผมเนี่ยงัดทีนึงก็ตูดกระเด้งครับ ก็ลอกมาตั้งแต่พื้นนู่นพื้นข้างล่างเป็นดินทรายอยู่ครับข้างล่างแต่ว่าข้างบนนี่ดินเหนียวหมดเลยครับ ตรงนี้ก็คงจะเป็นดินเหนียวหมดเหมือนกันนะ ผม ลำบากใจมากเลยตรงเนี้ยก้อนนี่คือคุณคิดดูว่ารถหกล้อถอยไปเหยียบเนี่ยรถเบาเนี่ย กระเด้งครับไม่แตก โอ้โหแข็งจริงๆครับ เดี๋ยวรอดูผมตักดินขึ้นรถแล้วกันนะครับเดี๋ยวรถก็มาละ เดี๋ยวให้ดูสภาพดินก่อนเดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าดินมันแข็ง มันเป็นดินออกเหนียวเหนียวอ่ะเนืดเหนียวเหนียว แล้วก็โอ้โหเป็นก้อนแข็งมากเลย เดี๋ยวผมจะลองเอากระเทาะกันให้ดู ดินเนี่ยแต่ละก้อนเนี่ย ดูดิ เนี่ยออกมาเป็นดินเหนียวนะครับ อย่างก้อนอย่างเงี้ย เนี่ย โอ้โห โยนใส่หัวกันนี่หัวแตกครับ ติดหมวกนี่มีประโยชน์มากนะ แอร์ก็เย็นขึ้นครับเพราะว่าแสงแดดไม่ได้ส่องหน้ากระจกนะครับ เดี๋ยวรอตักดินขึ้นรถครับ มันต้องได้ใช้รถน้ำแล้วนะครับ รถน้ำนี่ต้องได้ใช้แล้วมันฝุ่นเยอะ เอาไปดูคลิปไอ้อุ้ยคำข้าวใหญ่ทีไรท้องแข็งเลยเสีย <laughs> ผมดูไม่ได้กินข้าวไม่ได้ดูปุ๊บกินข้าวไม่ได้มันตลกเกิน เชื่อไหมว่าหลังจากที่ผมทำคลิปไอ้อุ้ยคนตามมันเป็นสามสี่พันแล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามกันมาเรื่อยๆนะครับสำหรับการทำงานเอารถน้ำไปเทิร์นคันใหม่ซีรีส์เก้าร้อยสิ ตรงนี้จะเป็นดินไม่แข็งเท่าไหร่ละจะเป็นก้อนแล้วงัดขึ้นมาแล้วก็เป็นก้อนนะครับ สงสารรถไถมากเลยจะขึ้นชั้นสองยังไงเนี่ย มันเล่นเอาแบบเอาไปเทเรียงกันไว้อะ หิวเขาเด้อ้วนเลยซื้อเขามากินได้หลาย กินข้าวก่อนค่อยไปทำงานที่นู่น อย่าลืมบอกให้ผมเอาตังค์ให้อ้วนไปซื้อกับข้าวด้วยเที่ยวนี้ อ้วนมาเอาเงินไปซื้อกับข้าวด้วยหำ อ๋อได้กาฟิวร้องแวดๆเลยครับ แข็งมากเลยดินนะ จะซื้อกับเขา กินข้าวกันยังไป กินข้าวกันยังไปมาเอาเงินไปซื้อกับเขาซื้อมา ไก่ตัวหนึ่ง เขาห้าสิบ ตำหุง ไก่ตัวหนึ่งเขาห้าสิบตำหุงร้านนั่นแหละตรงขามของเทศน่ะกินข้าวกันยังไป ไอ้อ้วนมันจะไปรับงาน อ่าวิ่งเศษปูนนะครับผมรับงานให้อ้วนเมื่อวานวิ่งไว้แล้วพันหนึ่ง แล้ววันนี้ก็ไปครึ่งวันนะครับก็ได้อีกพันหนึ่งนะครับ งานสบายสบายเทใกล้ๆนะครับ มือขวาก็ดีอย่างนี้แหละถ้าใครเป็นมือขวาผมอ่ะ จะได้รับจ็อบอยู่เรื่อยนะ โอ้เสียตุนเลียคาแต่ว่า อื้อแต่ว่าแม่งลืมโทรลืมไปหาช่างฟิล์มให้เสียต้นเลยเนี่ย เสียต้นไม่มีฟิล์มครับ ลืมไปหาช่างฟิล์มให้เสียต้นครับรถคันใหม่ยังไม่ติดฟิล์มเลยนะครับ เนี่ย คันนี้ยังไม่ติดฟิล์มเลยครับ เดี๋ยวรอตักอีกคันแล้วกันครับ ง่ายกุ๊บง่ายกุ๊บ อันที่จริงมันต้องไปตักจากมุมนั้นกลับมานะ เดี๋ยวผมเดินไปตักจากมุมนั้นกลับมาดีกว่า เพราะว่าฝุ่นมันไปทางนั้นนะครับ เนี่ยฝุ่นมันมาทางนี้ครับเราต้องตักจากทางนี้กลับไป โอ้ดินไหม แข็งโพด ดูดูดู มาดสุดยอดเลย อ่ะเราเล่นกัน เราเล่นสักนาทีอ่ะ ดินไหม ดูฝุ่นดูฝุ่นตลบอบอวน โอ้ ฝุ่นเยอะมาก อ้าปากกาฟิวร้องแวดๆเลยอ่ะ ผมว่าร้อยยี่สิบนี่คงจะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆหน่อยสักประมาณรุ่นเมื่อวานเนี่ยคงไปไม่เป็นนะ ไอ อะไรนะโคบสูรุ่นสามเมื่อวานเนี่ยไปไม่เป็นนะครับ ถ้าเจอดินแบบนี้อวสานครับ ไปไม่เป็นหรอกดูเลย ขนาดคันนี้ยังร้องแวดๆเลยเนี่ย ขอบคุณนะครับสำหรับการ ติดตามนะครับรับชมนะครับก็ขอฝากกดไลค์ด้วยนะครับกด ซับสไครบ์ นะครับ กดแชร์กันเยอะๆนะครับมีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับถ้าเกิดสงสัยประการใดอยากจะให้ทำคลิปแบบไหนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ